สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเนทออโต้ครับ วันนี้นะครับ อยู่ที่บริษัท Thorauto สาขา2นะครับ ต้อนรับปีใหม่เลย 2568 ผมมีรถน่าใช้มาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ต้องการรถยนต์มือ 2 มาใช้งานนะครับ ผมบอกเลยว่าที่นี่ที่เดียวจบนะครับ จะมีรุ่นอะไรกันบ้างนะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็กด subscribe พวกเราด้วยนะครับ มาชมคันแรกกันเลยเนาะ รุ่นแรกนะครับสำหรับ All New Camry นะครับ ตัวนี้นะครับจะน่าใช้งานยังไงนะครับ พี่ลอง detail ดูนะ คันนี้ไฮบริดนะ ไฮบริดนะครับ ราคา1,600,000กว่าบาท นะครับ ตอนเป็นป้ายแดงใช่ไหมนะครับ พอในปีนี้นะครับ2568 คันนี้เหลือราคาเพียงนะราคาหั่นครึ่งไปเลยนะครับ แล้วเรามีให้เลือกหลายคันนะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ซื้อเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็คันนี้เหมือนกัน คันนี้ก็เป็นไฮบริดเหมือนกันนะครับ รุ่นรถคือ Toyota Camry Hybrid 2.5 แล้วก็คันถัดมานะครับ เป็นตัว 2.5 ตัว G คันนี้จะมีความหล่อเหลาเอาการนิดนึง มีความหล่อเหลาเอาการเพราะจะได้ตัว body part ล้อแม็กแล้วก็หลังคาซันรูฟ คันถัดมานี่ยิ่งประหยัดเข้าไปใหญ่เลยนะครับ All New Camry เหมือนกันเป็น 2.0 ตัว G ราคาเหลือ 659,000 บาทเนี่ย และคันนี้นะครับเขาเรียกตัวก่อน Minor Change ตัวก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ คันนี้เป็นโฉมปี 17.18 นะครับ ราคาเหลือ 479,000 บาท พี่คิดดูผ่อน 9,000 กว่าบาท นะครับ มาและอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือรุ่นที่2เนาะจะเป็น Honda Civic นะครับ Civic ฝั่งนี้นะก็รถจะจอดอยู่ไม่กี่คันนะ คันนี้คือ Civic FK เลยผมแนะนำ Civic FK คันนี้คือน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ผมซื้อมาก่อนหยุดปีใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็ Civic FC คันนี้ปี 2020 คันนี้ปี 2020 ราคาเหลือ 519,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 กว่าบาทเนี่ย